เรียนจริง รู้จริง เข้าใจจริง ก่อนลงทุนหลักแสน หลักล้าน ต้องรู้จริง
กับคอร์สเรียน INKSPA สร้างอาชีพ ที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากทุกๆรุ่นที่ผ่านมา
ได้ความรู้ที่เยอะมากและแน่นมากเลยค่ะ
โอเคเลยดีมากเลย
สำหรับคนที่จะทำธุรกิจนะครับ ก็มีการชี้แจงในเรื่องของต้นทุนด้วยซึ่งสำคัญ
คุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้ความรู้แบบเยอะมากๆเลย บางทีเราไปดูงานต่างๆ อาจจะได้เหมือนตอบตอบไม่ครบทุกคำถามเท่ามาที่นี่
เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ด้วยเนื้อหาที่ครอบคลุมทุกกระบวนการผลิต ตั้งแต่ออกแบบแพทเทิร์น การเช็คค่าสี การทำม็อกอัพ ทรี ดี เพื่อนำเสนองานลูกค้า ไปจนถึงการตัดเย็บ รวมถึงการเรียนรู้งาน ดี เอฟ ที ดี ที เอฟ เพื่อเพิ่มฟังก์ชันให้กับเสื้อกีฬา และนำไปต่อยอดงานผ้าชนิดต่างๆได้ และการคำนวณต้นทุนเพื่อให้คุณพร้อมเปิดธุรกิจได้ทันทีหลังจบหลักสูตร รวมถึงเทคนิคและเคล็ดลับเฉพาะตัวจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในวงการนี้มานาน
กว่า สิบเก้า ปี
สามารถเรียนรู้และเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สมัครวันนี้เลย แล้วพบกันในคอร์ส INKSPA สร้างอาชีพ